กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Line Ranger Ken เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเมกุริเอะลูกะนะครับ ที่เป็นสายว่องไวนะครับ ผมจะมาใส่เกียร์มัน ถ้าจะใส่ตามก็ใส่ประมาณนี้ครับ ใส่ทันคันธนูหัวปีเมฆแหวนปีกฟ้า ผมก็ใส่แล้วมันตีประมาณ1,400,000เลือด1,600,000นะครับ มาดูรายละเอียดกันครับ พลังโจมตีไกลเริ่มแรก170,000นะครับ ถ้ามันไม่ใส่อุปกรณ์นะตี170,000แต่ถ้าใส่คนเงี้ยบวกไปแบบโอ้โหล้านกว่าล้านสี่ มันทักษะดู skill มันนะครับ skill แรก เพลงลมพล ร้องเพลงที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญเพื่อสร้างความสามารถด้านบวกให้กับพันพวกในบริเวณเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เหมือนนกยักษ์ชูครับนกยักษ์ชูแปดดาวที่เขาอันต้าโหดเขาชอบใช้กัน skill สองครับ Heart Attack ยิงหัวใจไปในหลังศัตรูสร้างความเสียหายและสร้างความผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูคล้ายๆไอ้มังกรแปดดาวที่ร่างที่ตัวเก่าๆครับที่มันยิงทำลายแนวหลังครับอย่างนั้นเลยครับอย่างโหดอะว่าสร้างความเสียหาย 1,000% อ้าวเฮ้ยโทษที บอกว่าสร้างความเสียหาย 1,000% ลดอัตราทักษะ70%ต่อ 12 วินาที แล้วก็ยกเลิก buff อย่างเช่นมันเกิดโล่อยู่โล่ก็หายปุ๊บ ผมจะพามาทดสอบกันครับ เอาด่านที่ 372 แล้วกันนะครับ ไป go ปล่อยเบาไว้ปล่อยเบาปล่อยไปก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อยพร้อมกับ มูนซูเปอร์ฮีโร่นะครับว่ามันจะวิ่งไวขนาดไหนมาครับออกแล้ว มาหูมูนวิ่งไม่เดอะแฟตเลย มันดีเพราะเนี่ยนะครับวิ่งวิ่งแล้วพอหยุดเต่า เต่าอึดอัดมากเลยครับ ไปเลยครับโอ้ย นี่ครับ skill สองเอาแล้วตูมโอ้โหมันโคตรดีอ่ะมันเป็น skill ที่โคตรดีแบบใครถ้าใครมีนี่ต้องปั้นนะครับ ถ้าใครมีประดับฟ้าโคตรโชคดีแบบมันโคตรแรงมันแบบทำลายแนวหลังเอาแล้วครับแล้วลงไปตู้มอะไรไหมมันโคตรดีจริงๆนะผมไม่ได้พูดล้อเล่นนะมันดีจริงๆนะ ผมว่านะสำหรับใครที่แบบ ลำบากพวกจะเจอแมวใน PP เนี่ยใช้ทำลายแนวหลังมันก็มีโอกาสชนะสูงครับผมว่านะ รีบฟังผมจะเปิด เออ นี่ครับตัวลูกาของเราไปดาวฟ้าที่โคตรโหด โคตรพ่อโหดนะครับต้องใครมีต้องจับจองเก็บไว้เลยนะครับ โอ้ปิดด้วยมูล7ดาวนะครับ มูลนี่ก็ดีนะครับมูล skill buff แรกมันเพิ่มการอัดป้อมที่ดีนะผมว่านะ นั้นวันนี้ก็ กราบลาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแค่นี้ ไว้ชม part ต่อไปนะผมว่าผมจะมารีวิวตัวอะไรต่อไปนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ขอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆผมนะครับบ๊ายบายครับ